หน้าดำฝ้าหนา สิวเต็มหน้า ใช้อะไรก็ไม่ได้ผล งบน้อย เวลาน้อย อยากหน้าขาวแบบเร่งด่วน แต่เอาแบบปลอดภัยนะ เอแนะนำนี่เลยค่ะ ที่สุดเท่าที่เคยใช้มา มาดามลิซ่าเป็นมาร์คที่ดังมากๆ หากว่าสิวที่หน้าคุณเนี่ยไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ใช่ปะใช้แค่หนึ่งหลอด สิวยุบทั้งหน้า ถ้าใครที่เป็นฝ้าหนาใช้แค่ประมาณ สอง หลอด บอกเลยลูกค้าส่วนมากใช้แล้วฝ้าหายขาดแทบทุกคน วิธีใช้ไม่ยากนะคะ ให้เราคลีนหน้านะคะ โดยการเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมดนะ ล้างหน้าแล้วก็ซับให้แห้งเลยนะ จากนั้นให้เราบีบมาร์กลงบนฝ่ามือแบบนี้ นี่ แล้วเราก็ warm ให้เนื้อครีมมันเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วก็ทาให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ยกเว้นบริเวณรอบดวงตา แล้วก็ปากไว้นะคะ ทาทั่วแบบนี้แล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอครบ สิบ นาทีเราจะใช้สำลีเช็ดออกก่อนไปล้างหน้านะคะ พอล้างหน้าเสร็จสิ่งที่จะสัมผัสได้เลยคือหน้า bright ขึ้น เห็นไหมคะ แล้วก็รอยต่างๆ พวกรอยดำรอยแดงจากสิวข้างแก้มเนี่ยก็จางลงเยอะเลยค่ะ ตอนนี้หน้านิ่มแล้วก็สว่างมากๆ ใช้แค่อาทิตย์ละครั้งพอค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะเลยไม่เปลืองด้วย เห็นผลไวมากแต่ไม่มีสารอันตรายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีประหลอด หยุดใช้หน้าไม่พังโดนแดดหน้าไม่แดง ผิวไม่ไวต่อแสง คุณภาพดีขนาดนี้เชื่อปะราคาแค่หลักร้อย ของพร้อมส่งนะคะ ใครสนใจแล้วทักไลน์มาได้เลยค่ะ หรือจะเม้นต์นะคะ ใต้คลิปนี้ก็ได้จ้า รีบหน่อยนะ บอกเลยของเขาปังจริงดีจริงท้าพิสูจน์เลยจ้า